ถอดน็อตโช้คก่อน ข้างล่างสอง แล้วก็น็อตลูกหมากตัวนี้ ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ถอดน็อตทั้งนี้สองอันเดี๋ยวจะ เอาปีกนกล่างลงมา อืมโช้คหน้าต้องถอด
วันนี้ผู้ช่วยหายไปไหนหมดพี่ไม่รู้ไปไหน
เองทำงานก่อสร้าง
หายไปได้ไง
เอาจ็อบไหนก่อน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา โอเค
เอาอะไรเขา
เอาไปยิงก่อนพี่
ก็ได้
ยาวเลยพี่
เอาน็อตเบอร์สิบเจ็ดเอานี่ น็อตเบอร์สิบเจ็ด
เห็นไหม
นี่น็อต
เนี่ย
ครับเนี่ย
สั้นไปเยอะ ยาวก็ยาวเกิน เกียจเดินกลับไปบ้านไง
เดินไปเอา
ขี้เกียจนี่นะพี่พี่เขาขี้เกียจไหม อ่าเจอแล้วสิบสองวันเนี่ย
ได้เลย
ผมแช่น้ำมันทิ้งไว้สองสามชั่วโมงเลย
อ่าออก
ไม่ใช่ส่วนไหนน้ำมันนะพี่
เอาน้ำมันเลย
น้ำมันคือไอ้น้ำมันไอ้น้ำมันเหมือนกับน้ำมันน้ำมันคอมอ่ะ
วางโดนกล้อง
โอ้อันนี้ โอ้ลูกปืนจะแตกกันนี่หว่าดูรอยสี
กล้องอะไร
ดีแม็ก
เอา ใส่น็อตตัวนี้ไว้ก่อนนะกันมันดีดคลายนี้หน่อย เดี๋ยวเอานี้ออกน็อต งั้นเดี๋ยวสปริงจะดีดลง หลักสูตรใหม่ต้องค้ำข้างหลังด้วย ตำหลักต้องลงรถถึงพื้นเนี่ย นี่ขี้เกียจลง เอาละ ดีดหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ เอาไปหาทางแก๊สกัน